บทที่ 690 การตรวจสอบ เจ้ายักษ์แห่งท้องทะเลจงจูหวางกล่าวว่า ได้โปรดปลดปล่อยพลังแห่งเทพแห่งท้องทะเลแล้วให้เราทดสอบกัน โอเค ถังซานไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆต่อทัศนคติที่ดุดันของราชาแห่งเสากลาง บนหน้าผากของเขาลวดลายของตรีศูลสีทองก็สว่างขึ้นในทันใด และชั้นของรัศมีสีทองก็ขยายออกไปด้านนอกโดยที่ร่างกายของเขาเป็นศูนย์กลาง ทันใดนั้นดวงตาของถังซานก็สว่างขึ้นและเปลี่ยนเป็นสีทอง ชั่วขณะหนึ่งพื้นผิวทะเลที่อยู่ใกล้เคียงโดยเฉพาะน้ำทะเลรอบๆกษัตริย์กลับกลายเป็นสีทอง ในทะเลพลังแห่งศรัทธาได้รุมล้อมแทบจะในทันที ควบแน่นไปในทิศทางของแท้งซานแต่มันถูกบล็อกโดยชั้นโล่แสงสีทองที่ถังซานปล่อยออกมา เขาไม่กล้าดูดซับมันอีกเลยจริงๆ เพราะหากเขาดูดซับมันอีกครั้งเขาจะต้องก้าวข้ามหายนะโดยตรง ราชายักษ์แห่งท้องทะเลจงจู้และราชามังกรทะเลมองตากันด้วยความประหลาดใจ ด้วยความแข็งแกร่งสูงสุดของตระกูลทะเล เมื่อพวกเขารู้สึกถึงรัศมีที่ปล่อยออกมาจากถังซาน พวกเขายังคงมีความรู้สึกบูชาไม่มีการกล่าวเกินจริงที่จะบอกว่านี่คือพลังของเทพสมุทรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออีกฝ่ายแก้ปัญหาโรคระบาดในทะเลได้จริงๆ ถ้าคุณเป็นเทพแห่งท้องทะเลทำไมคุณถึงอ่อนแอนัก ราชามังกรทะเลถามด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำมันเป็นราชาปีศาจระดับสูงสุดและถึงแม้ว่ามันจะได้รับผลกระทบจากออร่าของเทพสมุทรของถังซาน แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น ถังซานกล่าวว่า ไม่สำคัญหรอกว่าข้าจะเป็นเทพแห่งท้องทะเลหรือว่าเจ้าจะยอมรับว่าข้าเป็นเทพแห่งท้องทะเล เจ้าเพียงแต่ต้องรู้ความสัมพันธ์ของข้าที่มีต่อท้องทะเลสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนี้ข้ามีวิธีเพื่อแก้ปัญหาการทะเลฉันขอเชิญคุณมาและฉันไม่ได้ขอให้คุณรู้จักตัวตนของฉันในฐานะเทพแห่งท้องทะเล แต่เพื่อให้คุณมีวิธีจัดการกับโรคระบาดในทะเล โรคระบาดในทะเลเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเสมอ ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหม เมื่อฟังเขาไม่ได้อธิบายตัวตนของเขาในฐานะเทพเจ้าแห่งท้องทะเล แต่พูดเพียงว่าโรคระบาดในทะเลการแสดงออกของราชามังกรทะเลนั้นสงบลงเล็กน้อย หลังจากที่มันมาจุติเป็นมนุษย์ มันคือรูปลักษณ์ของมนุษย์ชรา ทูตพูดอย่างนั้นแสดงว่าเราไม่เคารพไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาการทะเลได้อย่างไร ราชามังกรทะเลยังคงถามต่อไป ถังซานกล่าวว่า ฉันได้ลองแล้วโดยใช้พลังของฉันเพื่อรวมพลังของเผ่าทะเลสามารถสร้างพลังทางชีวภาพเพื่อแก้ไขโรคระบาดในทะเลที่เกิดจากความโชคร้าย ฉันสร้างอาเรบางอย่างที่สามารถเก็บพลังแห่งจิตสำนึกของฉันได้ ตราบใดที่อาณาเขตอยู่ในทะเลจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของฉันก็จะอยู่ที่นั่นเสมอ และเมื่อโรคระบาดในทะเลปรากฏขึ้น ฉันสามารถระดมพลังของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในทะเลเพื่อชำระทะเลให้บริสุทธิ์ด้วยการนำทางของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณใดๆที่อยู่เหนือระดับราชาปีศาจ ขณะที่เขาพูดถังซานยกมือขึ้นและโบกมือ และดิสอาเรเทพสมุทรก็บินไปหามังกรทะเล ราชาแห่งกลุ่มทะเลเข้ายึดแผ่นกระดานและใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง แน่นอนเมื่อพวกเขาใช้ประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณเพื่อกระตุ้น แสงสีทองจะเปล่งประกายตามธรรมชาติบนจานอาเร ที่แปลกประหลาดกว่านั้นคือพวกเขาสามารถสัมผัสได้โดยตรงว่ากลุ่มทะเลจำนวนมากในระยะไกลดูเหมือนจะปล่อยพลังงานออกมา ย่อเป็นด้านนี้ทะเลแสงสีทองอร่ามอีกครั้ง รูปลักษณ์ของราชาสาวยักษ์แห่งท้องทะเลดูผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย ในฐานะราชาปีศาจระดับสูงแน่นอนว่าเขารู้สึกได้ว่าเขาเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะที่บริสุทธิ์ที่สุดในกลุ่มนี้ และไม่มีตัวตนอื่นใดอีก และสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์นี้คล้ายกับออร่าของเทพสมุทรที่ถังซานปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ นี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดมานานหลายปี ดวงตาของราชามังกรทะเลเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และพวกเขาต่างก็เข้าใจดีว่ามหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดมีความสำคัญเพียงใด หากกลุ่มสัตว์เหล่านี้สามารถแก้ไขปัญหาการทะเลได้ หลายปีที่ผ่านมาทะเลเหลืองที่สกปรกได้ขยายตัวขึ้นเนื่องจากโรคระบาดในทะเลได้ฆ่าชีวิตชาวทะเลไปเป็นจำนวนมาก หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้วันหนึ่งทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็จะถูกกลืนหายไปโดยพวกเขา แม้ว่ามหาสมุทรทั้งสองนี้จะไม่ใหญ่นัก แต่การขยายตัวของมหาสมุทรไม่เคยหยุดนิ่ง พวกเขายังพยายามทำสงครามครูเสดแต่ก็ไร้ประโยชน์ พวกเขาสามารถเอาชนะอันเดดหรือซากศพที่มีอำนาจภายในได้ แต่ตราบใดที่ยังมีชีวิตในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็ยังคงขยายตัวต่อไปซากศพและอันเดดที่มีพลังจะยังคงดำเนินต่อไป สิ่งนี้กลายเป็นความกังวลอย่างมากสำหรับผู้มีอำนาจจำนวนมากในปัจจุบัน ในขณะนี้อาเรที่ถังซานนำออกมาได้แก้ปัญหาใหญ่นี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อการโรคระบาดในทะเลไม่เป็นภัยคุกคามอีกต่อไป มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็สามารถพัฒนาไปอย่างสงบสุขได้ ราชายักษ์ทะเลกล่าวว่า ทูตจะขออะไรไหม ถังซานเหลือบมองไปที่กองโลหะหายากจากมหาสมุทรต่างๆที่กองอยู่บนฝั่งไม่ไกลแล้วกล่าวว่า คำขอของฉันง่ายมากฉันเป็นมนุษย์สัตว์ประหลาดและวิญญาณในทวีปนางฟ้า ฉันทำให้ตระกูลของฉันตกเป็นทาสและฉันหวังว่ากลุ่มนี้จะสามารถอพยพไปยังเกาะที่พวกเขาสามารถอยู่รอดได้ในทะเล มนุษย์สามารถอยู่รอดได้บนบกเท่านั้น ไม่ใช่ในทะเลและจะไม่ส่งผลกระทบต่อมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด กษัตริย์ทั้งหมดรู้เรื่องนี้แล้ว แม้ว่าจะมีมนุษย์หลายสิบล้านคน แต่ก็ไม่มีอะไรเทียบได้กับสัตว์ทะเลและกลุ่มทะเลไม่ต้องการทรัพยากรบนเกาะมากนัก ที่ดินบนเกาะไม่เหมาะสำหรับสัตว์ทะเลส่วนใหญ่ แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นราชามังกรทะเล ก็ไม่สามารถลงจอดบนบกได้ตามต้องการ ซึ่งในตัวมันเองเป็นข้อจำกัดของเผ่าทะเล นอกจากนี้มีอะไรอีก การปกป้องมนุษย์จากอันตราย ราชามังกรทะเลถาม ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ราชามังกรทะเลกล่าวอย่างเคร่งขรึม เมื่อเทียบกับการแก้ปัญหาโรคระบาดในทะเล คำขอของคุณไม่มีอะไรเรายังสามารถสั่งให้กลุ่มทะเลมาช่วยมนุษย์อพยพ แต่คุณบอกว่าตอนนี้โรคระบาดในทะเลเกิดจากความโชคร้ายอะไร เกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ถังซานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็พูดว่า คุณไม่คิดว่ามันแปลกที่มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของดาวฟ้าหลัน แต่ทำไมมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่มีทรัพยากรและทะเลมากมายมหาศาล ตระกูลที่ไม่สามารถให้กำเนิดจักรพรรดิได้ใช่หรือไม่ ในทวีปนางฟ้ามีจักรพรรดิจากเผ่ามอนสเตอร์และเผ่าวิญญาณมากเท่ากับโหลหรือไม่ การแสดงออกของราชามังกรทะเลและราชาสาวยักษ์ทะเลเริ่มจริงจังในทันที ใช่พวกมันแข็งแกร่งที่สุดในมหาสมุทรสีน้ำเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีจักรพรรดิใดๆในมหาสมุทรสีน้ำเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุด นี่เป็นหนึ่งในความสับสนที่ใหญ่ที่สุดของเผ่าทะเลด้วย ทำไมตระกูลทะเลไม่สามารถเป็นจักรพรรดิในทะเลด้วยทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เช่นนี้ มันเกี่ยวอะไรกับโชคร้ายด้วยเหรอ ราชาสาวยักษ์แห่งท้องทะเลถาม ถังซานพยักหน้า ใช่ในดาวดวงใดก็ได้มีโชคลาภกี่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมีโชคลาภกี่ของตัวเอง จากนั้นที่โชคลาภกี่โปรดปรานจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น โดยปกติโชคจะสุ่มและเป็นไปไม่ได้สำหรับทุกคน ชนิดของสิ่งมีชีวิตที่จะโชคดีตลอดไปและจะไม่ถูกหลอกหลอนโดยความโชคร้ายตลอดไป แต่นี่เป็นสถานการณ์ปกติเมื่อเผ่าพันธุ์จงใจส่งผลต่อโชคแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เหตุผลที่ทวีปนางฟ้าสามารถได้รับการสนับสนุนจากโชคเสมอมีทรัพยากรมากขึ้น การพัฒนาที่ดีขึ้นและปรากฏเป็นจักรพรรดิอย่างต่อเนื่องเป็นเพราะพวกเขาเน้นโชคของดาวฟ้าหลั่นทั้งหมด และตรงกันข้ามกับโชคความโชคร้ายนี้จะกลับมาที่อื่นทะเลเหลืองที่สกปรกและโชคร้ายที่คุณพูดถึงควรถูกสร้างขึ้นด้วยเหตุนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานราชาแห่งท้องทะเลทุกคนก็ไม่ได้ที่จะมองหน้ากัน ส่วนใหญ่ก็แสดงสีหน้างุนงง ราชาวอลรัสพูดอย่างเคร่งขรึม โชคเป็นมายามันจะควบแน่นได้อย่างไร ถังซานกล่าวว่า ในทวีปนางฟ้ามีเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถพิเศษในการระดมโชค ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาใช้เวลากี่ปีในการควบแน่นโชคในใจกลางทวีปนางฟ้า ดังนั้นโชคของทั้งโลกถูกควบแน่นและปัดเป่าความโชคร้ายออกไป นอกแผ่นดินใหญ่เผ่าพันธุ์นี้เรียกว่าตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ผู้เฒ่าแห่งตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนจะไม่สามารถจับไก่ได้ แต่เขาเป็นขุมพลังในระดับจักรพรรดิเป็นที่รู้จักในนามจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ผู้ครองชะตากรรม รู้หรือไม่ บทที่ 691 เผ่าทะเลหลายคนส่ายหัวไปมาความสัมพันธ์ระหว่างมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับทวีปนางฟ้าเกือบจะแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงและทั้งสองฝ่ายก็ไม่ล่วงล้ำทั้งคู่ไม่เหมาะกับการเอาตัวรอดดังนั้นพวกเขาจึงรู้ว่ามีจักรพรรดิในทวีปนางฟ้าแต่พวกเขาไม่รู้จริงว่าจักรพรรดิประเภทไหน ถังซานกล่าวต่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เป็นผู้นำกลุ่มจิ้งจอกสวรรค์และนั่นคือวิธีที่พวกเขาสรุปโชคของพวกเขาเฉพาะกลุ่มมอนสเตอร์และกลุ่มวิญญาณเท่านั้นที่สามารถเพลิดเพลินกับโชคนี้ดังนั้นทั้งสองกลุ่มจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด มีอยู่บนโลกทั้งใบเท่าที่ฉันรู้มีจักรพรรดิถึง16องค์ในกลุ่มสัตว์ประหลาดและกลุ่มวิญญาณรวมกันและจักรพรรดิที่ดาวเคราะห์สามารถรองรับได้นั้นมีจำกัดแม้ว่าพรานดวงดาวจะมั่งคั่งและผู้คนเกือบ16คนใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วนอกจากแดนสวรรค์คุณรู้ไหมว่ามีจักรพรรดิอยู่ที่ไหน ราชาแห่งท้องทะเลทั้งหมดส่ายหัวถังซานหรี่ตาลงและพูดว่าใช่ไม่ควรมีอีกต่อไปแล้วในเมื่อพวกมันแข็งแกร่งมากแล้วทำไมพวกเขาไม่ครองโลกทั้งใบด้วยความแข็งแกร่งของจักรพรรดินับโหลก็เพียงพอที่จะบุกมหาสมุทรสีฟ้าไม่มีที่สิ้นสุดมหาสมุทรนอกจากนี้ยังมีทรัพยากรมากมายในนั้นแต่ทำไมพวกเขาถึงไม่ทำคุณคิดเกี่ยวกับมันไหม คำถามหลังประโยคของถังซานทำให้ราชาทะเลทั้งหมดตะลึงกับคำถาม ถังซานถามและตอบตัวเองว่าเหตุผลนั้นง่ายมากเพราะโชคทั้งหมดถูกควบแน่นนอกทวีปนางฟ้ามีความโชคร้ายและพวกเขาไม่ต้องการถูกปนเปื้อนด้วยโชคร้ายและนอกทวีปนางฟ้าพวกมันยังถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ให้สารอาหารแก่ทวีปนางฟ้าปล่อยให้มันปกป้องตัวเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาทำนั้นเป็นลบโดยสมบูรณ์สำหรับพรรคทั้งหมดเมื่อโชคไม่สามารถไหลได้ดาวเคราะห์ที่เดิมมีความสามารถในการปรับตัวเองไม่สามารถปรับตัวได้โชคร้ายและโชคสัมพันธ์กันการควบแน่นก็เช่นกัน เมื่อโชคไม่ดีควบแน่นจนสุดขั้วเป็นไปไม่ได้ที่จะให้กำเนิดอาณาจักรแห่งเทพบนทวีปนางฟ้าและจะมีแม้กระทั่งการดำรงอยู่เหนือจักรพรรดิอย่างไรก็ตามในขณะนั้นก็จะเป็นการล่มสลายของดาวสีน้ำเงิน ชั่วขณะเมื่อดาวเคราะห์พังทลายทวีปนางฟ้าที่รวบรวมโดยโชคอาจอยู่รอดหรือถูกขับไล่ออกจากดาวฟ้าหลานและภูมิภาคอื่นๆที่รวมตัวกันเนื่องจากความโชคร้ายคือภัยพิบัติทางธรรมชาติสำหรับดาวฟ้าหลานสิ่งเดียวกันคือความหายนะ ทันทีที่ถังซานกล่าวคำเหล่านี้ราชาทะเลก็ไม่สามารถช่วยให้เกิดความโกลาหลขึ้นได้ ถังซานแหงนมองท้องฟ้าเมื่อเขากล่าวคำเหล่านี้เขาก็ปลดปล่อยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณบางส่วนออกมาและเมื่อจิตสำนึกทางวิญญาณของเขาถูกปลดปล่อยออกมาเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงแนวโน้มขององค์การปล้นฟ้าร้องที่ควบแน่นไปในอากาศอย่างไรก็ตามเมื่อเขาพูดจบความรู้สึกว่าความทุกข์ยากใกล้จะมาถึงในอากาศก็หายไปในทันใด ถังซานมองไปที่ราชาแห่งท้องทะเลด้วยท่าทางที่สง่างาม แล้วคุณคิดว่าชีวิตปัจจุบันของคุณเป็นปกติหรือไม่การมาถึงของโรคระบาดในทะเลเป็นผลมาจากความโชคร้าย ฉันสามารถช่วยแก้ไขโรคระบาดในทะเลได้ แท้จริงแล้วเป็นการรักษาชั่วคราว ไม่มีวิธีรักษา หุบปาก ในขณะนี้เสียงตะโกนดังขัดจังหวะคำพูดของถังซาน ราชายักษ์แห่งท้องทะเลจงจู้มองไปที่ถังซานด้วยรูปลักษณ์ที่ไม่ดีและกล่าวว่า จุดประสงค์ของสิ่งที่คุณพูดคือปล่อยให้เราโจมตีแผ่นดินและท้าทายดาวฟ้าหลันจะเมื่อคุณรู้ว่ามีมากกว่า10จักรพรรดิแมลงเม่าเข้ากองไฟเหตุจูงใจของเจ้าคืออะไร เมื่อราชาแห่งท้องทะเลได้ยินคำพูดนี้ สีหน้าของพวกมันก็เปลี่ยนไปในทันใด และดวงตาของพวกมันก็เพ่งไปที่ถังซาน ถังซานถูกขัดจังหวะด้วยใบหน้าของเขาก็เย็นชา เขาส่ายหัวและพูดว่า ไม่ฉันไม่เคยคาดหวังว่าคุณจะทำสิ่งนี้ได้ คุณก็ทำไม่ได้เช่นกันและนี่คือภารกิจของฉันฉันภารกิจของตัวเองฉันทำตามคำขอของคุณเสร็จแล้วแอลมันก็เพียงพอแล้วที่จะปกป้องคนของฉัน ฉันแค่บอกคุณถึงสถานการณ์จริงเมื่อฉันฟื้นความแข็งแกร่งขึ้นมาจริงๆฉันเท่านั้นที่เปลี่ยนกฎทั้งหมดได้ พลังของรูปแบบดาวฟ้าหลันพลังของคุณไม่ได้มีความหมายกับฉันมาก ราชายักษ์แห่งท้องทะเลจงจู่มองเขาอย่างเศร้าโศก คุณไม่ใช่แม้แต่พระเจ้ากล้าที่จะบอกว่าคุณสามารถท้าทายจักรพรรดิได้มากกว่าหนึ่งโหล คุณหมายความว่าอย่างไรกับการฟื้นพลัง ถังซานพูดเบาๆ กลับไปหาเทพแห่งท้องทะเล กลับไปหาเทพแห่งท้องทะเล รังสีของแสงแอร์วบเข้ามาในดวงตาของราชาจงจูผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องทะเล เช่นนั้นเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นเทพแห่งท้องทะเลจริงหรือ ไม่มีอย่างอื่น ถังซานมองมันไม่ต่ำต้อยหรือหยิ่ง ราชายักษ์ทะเลยิ้มและกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ถูกราชามังกรทะเลหยุดอยู่ข้างๆขอบคุณสำหรับของขวัญจากทูตหลังจากที่เรากลับไปเราจะระดมชนเผ่าของเราในทันทีเพื่อชำระโรคระบาดในทะเลที่มีอยู่สำหรับการอพยพของมนุษย์ที่กล่าวถึงโดยทูตเผ่าทะเลของเราสามารถรับประกันได้ว่าจะปกป้องมัน ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่าพอแล้วสำหรับอนาคตโปรดรอดูแต่สิ่งที่ฉันสามารถบอกคุณได้ก็คือทวีปนางฟ้าได้รับพรจากโชคมาหลายปีแล้วและโชคนั้นก็ฝังลึกเช่นกันถ้าฉันทำลายมันได้ในอนาคตโลกจะไม่สามารถคืนสมดุลได้ในช่วงเวลาสั้นๆหากคุณต้องการแข่งขันกับมันหรือเพื่อให้ได้ทรัพยากรบนโลกใบนี้ดีขึ้นคุณต้องพึ่งพากับตัวเองการป้องกันไม่มีประโยชน์ ราชายักษ์แห่งท้องทะเลจงจู้พูดอย่างเฉยเมยฉันไม่รู้ว่าโชคและความโชคร้ายที่คุณพูดมานั้นจริงหรือไม่แอลมันไม่มีความหมายที่จะพูดตอนนี้เราต้องรอและดูว่าเทพแห่งท้องทะเลที่คุณกำลังพูดถึงคืออะไร ถังซานมองไปที่มันเขาสัมผัสได้ถึงความเกลียดชังของราชายักษ์ทะเลที่มีต่อเขา และเขาก็สามารถเดาได้ว่าความเกลียดชังมาจากไหน โชคดีและโชคร้ายข้าสามารถพิสูจน์ให้ท่านเห็นได้ในตอนนี้ ถังซานก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและเขาก็อยู่บนผิวทะเลแล้ว เผชิญหน้ากับสองราชาปีศาจระดับบนสุด เขาไม่ได้มีความขี้ขลาดเล็กน้อย ในสายตาสีดำและขาวหมุนไปและอาณาจักรแห่งความดีและความชั่วก็ถูกปลดปล่อยออกมาทันที ทันใดนั้นราชาทั้งสองในอาณาจักรก็ตกตะลึง ราวกับว่าพวกเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดบางอย่าง ถังซานหลับตาลงขยายขอบเขตความดีและความชั่วอย่างเงียบๆทันใดนั้นน้ำทะเลที่อยู่ใต้ตัวเขาก็ชัดเจนขึ้นและชัดเจนขึ้นในขณะที่ชั้นนอกของสีลาเวนเดอร์ขุ่นเริ่มก่อตัว โรคระบาดในทะเล ราชาแมวน้ำอุทานด้วยความประหลาดใจ ในชั่วพริบตาถังซานลืมตาขึ้นอีกครั้ง โดเมนหดกลับแสงสีทองส่องออกมาจากร่างกายของเขา จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์แผ่กระจายไปทั่ว และพลังของความเชื่อมากมายรวมตัวกันในน้ำทะเล ชำระล้างสิ่งโสโครกที่เพิ่งปรากฏขึ้น ด้วยการพัฒนาฐานการเพาะปลูกและจิตสำนึกของเขา มันง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะใช้ขอบเขตของความดีและความชั่ว เมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ รัศมีของราชาก็หนักขึ้นพวกเขาเข้าใจว่าสิ่งที่ถังซานพูดก่อนหน้านี้ เรื่องขององค์การควบแน่นโชคในทวีปนางฟ้าอาจเป็นเรื่องจริง ฉันเชื่อในตัวคุณ เสียงทุ้มดังขึ้น ถังซานหันไปมองแต่เป็นนางเงือกที่ไม่เคยพูดมาก่อน เสียงของมันช่างไพเราะมากมีผอมยาวสีน้ำเงินพลิ้วไสวอยู่ด้านหลังศีรษะ และดวงตาที่เหมือนวิญญาณก็จับจ้องไปที่ถังซาน ฉันเชื่อในมรดกเทพสมุทรของคุณจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของคุณมีรัศมีที่ทำให้ฉันเชื่อ อย่างไรก็ตามมันก็มีรสชาติที่ไม่เหมือนกับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด หากฉันเดาถูกคุณไม่ใช่มาจากโลกนี้เมื่อกี้ฉันรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธ ไม่ใช่ทะเลแต่ในอากาศ พลังจิตและจิตสำนึกที่แข็งแกร่งมากถังซานมองที่ราชานางเงือกด้วยความประหลาดใจ ในแง่ของรัศมีเขาไม่ได้มีพลังเท่ากับราชายักษ์ทะเลและมังกรทะเลแต่จิตสำนึกของเขาอยู่ในระดับสูงสุดของราชาอสูรอย่างแน่นอน คุณบอกฉันได้ไหมว่าทำไมคุณถึงมาที่โลกของเรา เป้าหมายของคุณคืออะไร ขณะที่เธอพูดราชินีเงือกก็เดินมาข้างหลังถังซานอย่างเงียบๆในเวลานี้ด้านหน้าของถังซานคือราชายักษ์แห่งท้องทะเลและราชามังกรทะเล แต่คนนี้อยู่ข้างหลังเขาราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามนี้สามารถกล่าวได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในตระกูลทะเลทั้งหมด แต่ทันใดนั้นก็ล้อมรอบถังซาน